สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 เราจะมาดูกันค่ะว่าดวงคนที่เกิดวันพุธวันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยบอกได้เลยนะคะดวงการงานเนี่ยเรียกว่าไปได้ฉลุยเรียกว่าดีทีเดียวล่ะโดยเฉพาะคนที่จะต้องติดต่อหรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีความก้าวหน้าเป็นพิเศษ ระมัดระวังความใจกว้างของคุณสักนิดค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณใจดีมากเกินใจกว้างเกินไปนะคะคุณจะต้องเข้าไปแบกรับภาระหน้าที่การงานของเพื่อนร่วมงานส่วนคนที่เกิดวันอังคารวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์วันนี้นะคะดวงคุณดีในเรื่องเงินค่ะรวมถึงการติดต่อเรื่องของการเงินก็จะได้ผลดีไม่ว่าจะเป็นการยื่นเรื่องขอสินเชื่อหรือการพูดจาตกลงเรื่องเงินทองนะเรียกว่าเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความประมาทความสะเพร่าของคุณเองนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้สำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะจะเป็นสีชมพูสีส้มสีฟ้าและก็สีน้ำเงินส่วนเครื่องประดับนำโชคนะคะก็จะมีนิลเครื่องเงินเพชรค่ะหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นรูปทรงรีหรือทรงกลมก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะในรอบสัปดาห์นี้ถ้าเราจะสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะก็ขอให้สักการะบูชาหลวงพ่อปากแดงท่านท้าวเวสสุวรรณและก็พระพิฆเนศค่ะทั้งสามพระองค์เนี่ยจะประสิทธิ์ประสาทพรในสิ่งที่เราร้องขอได้อย่างดีเลยทีเดียว คนที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะหรือเกิดในวันนี้นะถ้าทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะให้เน้นเรื่องของการมุงกระเบื้องหลังคานะคะหรือการสมทบทุนสร้างพระประธานก็ได้เพราะอานิสงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้หน้าที่การงานรวมถึงฐานะของเราเนี่ยมีความมั่นคงครอบครัวก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขสิ่งที่เรามุ่งหวังนะคะก็จะสามารถหยิบจับได้มาอย่างง่ายๆเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรถวายสังฆทานวันนี้นะขอให้มีส่วนผสมของพืชผักที่ทอดยอดอาจจะเป็นตำลึงนะคะแกงจืดตำลึงยอดผักแม้วยอดผักฟักทองผักบุ้งเพราะตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดที่เราหยิบจับอะไรเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวแล้วก็มีหลักนะคะให้เราได้พึ่งได้พิงด้วยนะคะรวมถึงการงานหรือการเงินก็จะมีการคล่องตัวคล่องมือด้วยเช่นกัน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 กันค่ะในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 5 เลข 0 เลข 1 เน้นไปที่เลข 7 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 72 73 74 76 28 38 48 68 แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 9 เลข 4 เลข 6 เลข 2 เลข 5 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 80 81 83 87 09 19 39 79 แล้วพอมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดเรียนเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 3 เลข 0 เลข 8 เลข 7 เลข 2 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 6 1 6 4 6 5 6 9 1 3 4 3 5 3 9 3 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 เลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะ หมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะคะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีอยู่มีกินอย่างต่อเนื่องนะคะ ชีวิตเราเนี่ยก็จะมีคนคอยให้การอุปการะให้ความช่วยเหลือเราพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ